สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้อิหยังนี่ ได้เสาวรสเด้อจ้า หรือว่าทางบ้านก็เอิ้นว่า กระทกโลกเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันเนาะ อันดับแรกกะใส่พริกเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง อย่าใส่หลาย มันสิหวาน แล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าไผสิใส่เกลือก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าหนูมักกินน้ำปลาเด้อจ้ะ มันจะมีความแบบหอมๆ เนาะ น้ำปลา แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักใส่เกลือก็ใส่เด้อจ้ะ แบบนี้เลย แซ่บจ้ะ บ่ได้กินโดนแฮงแล้วจ้ะ แซ่บ ต่อเลยจ้า เพิ่มพริกอีกจักหน่อยเนาะ เมื่อกี้มันบ่เผ็ด น้ำตาล น้ำปลาด้วยจ้ะ เสาวรสหรือว่าทางบุรีรัมย์เอิ้นกระทกโลกเด้อจ้ะ ทางบ้านไผมีเอิ้นอย่างอื่นแหน่บ่จ้ะ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ มาจ้ะ แซ่บจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ ง่ายๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวรอบนี้จะใส่ปลาร้านำนะจ้ะ ปลาร้าของอะไรก็ได้นะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องแบบจำกัดว่าต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ เฮ็ดแบบใส่ปลาร้านี่ ลองเบิ่งครั้งแรกเด้อจ้ะ ปกติใส่แต่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมีความนัวเพิ่มเนาะจ้ะ กินต่อเลยจ้ะ สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินเด้อจ้ะเด้อ ก็ลองไปหาซื้อกินเบิ่งเด้อจ้ะ ซื้อมาโลเท่าใดก็จำบ่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวคำนี้กินคำใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ไง ถ้าผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อจ้ะ เพราะว่าเสาวรสบางหน่วยเพิ่นก็หวานอยู่แล้วจ้ะ